สวัสดีครับ จากเพจหจกแพร่ทรงไทยไม้สักล้านนานะครับ ไม้ที่ท่านเห็นนี่คือไม้สักนะครับ ที่ใช้ทำเสาบ้าน ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เรามีไม้สักใช้สำหรับทำเสา มีขนาดตั้งแต่ ความโตวัดรอบเสาอยู่ที่หนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับ ความโตหนึ่งร้อยเซนติเมตรขึ้นไปนะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบครับ ณ ตอนนี้ หากท่านใดสนใจเข้าไปดู เข้ามาดูที่จังหวัดราชบุรีได้นะครับ ไม้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งนะครับ มีเก้าสิบก็มีครับ ร้อยกว่าร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสิบหกร้อยสี่สิบห้า สวยมากครับ ใหญ่ๆเลยครับ สนใจโทรสอบถามได้ก่อนนะครับ ก่อนได้นะครับ หากท่านใด ต้องการมาดูไม้จริงๆก็มาดูที่บริษัทของเราได้ครับ มีให้ ดูเยอะเลยครับ มีข้างในกำลังยกยกลงกันก็มี ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ไม้สักทองครับ หากท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ จบวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ